ให้คุณผู้ชมนี่เรียบร้อยคุณผู้ชมได้แล้วเฮ้ยได้มาแล้วคุณผู้ชมครับได้อะไรได้อะไรครับไปดูเลยเฮ้ย
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตร Garena Shell บัตรเติมเกมออนไลน์ และบริการสุ่มของรางวัลต่างๆ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน 100%นะครับ สุ่มง่ายได้ของดี ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วคุณผู้ชมเย่จังหวะนี้จัดไปหนึ่ง step ครับนี่ดีดนิ้วออกมาเป็นไงล่ะครับไม่อยากจะคุยครับนี่ยกล้อไปดิเอ๋ยวันนี้นะครับผมก็มีโค้ดจะมาแจกกันนะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมก็คือเป็นโค้ดที่เติมได้ยกเซิร์ฟนะคุณผู้ชมครับแป๊บหนึ่งครับแว็บนี้คามุยไปหนึ่งทีนี่คุณผู้ชมแบบ อย่างเท่คุณผู้ชมท่านี้มันน่าจะใช้ในเกมได้นะก็ไปเติมโค้ดกันเลยคุณผู้ชมครับนี่ ก่อนจะไปเอาโค้ดกันนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมเพื่อจะไม่พลาดโค้ดใหม่กิจกรรมใหม่ๆคุณผู้ชมแล้วก็ไปดูโค้ดกันเลยไป เข้าไปที่หน้าประกาศคุณผู้ชมแล้วกดไปตรงนี้คุณผู้ชมนี่หลังจากนั้นก็เลือกไปที่นี่คุณผู้ชมไหนเอ่ย แปลวแปลวนี่คุณผู้ชมเจอเติมโค้ดคุณผู้ชมกดเข้าไป อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยเอ้ยพอเข้ามาหน้านี้ login ก่อนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผม login แป๊บนึงนะเอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากเรา login เป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมเราก็มาใส่โค้ดตรงนี้เลย
กินป่ะ
ฮะโอ้พี่จะให้ผมกินจริงมาเนี่ยโอ้ใส่แจก
กินไหม ให้กินหรอก
ใส่แจกมากวนผมดูคุณผู้ชมดูใส่แจกขัดขวางผม ผมจะแจกโค้ดท่านผู้ชมใส่แจกมาขัดขวางคุณผู้ชมดูดิ
ผมแจกเพชรผมแจกเพชร
ไปดิไล่ช่องใส่แจกเลยคุณผู้ชมครับ
ผมแจกเพชรครับผมแจกเพชร
<laughs> ก็ใส่โค้ดตรงนี้นะคุณผู้ชมครับแล้วก็กดนี่ครับนี่โค้ดที่ผมให้คุณผู้ชมนี่เรียบร้อยคุณผู้ชมได้แล้วเฮ้ยได้มาแล้วคุณผู้ชมครับได้อะไรได้อะไรครับไปดูเลยเฮ้ย คุณผู้ชมครับก็นี่ครับพอใส่โค้ดเสร็จมันจะอยู่ในห้องแต่งตัวคุณผู้ชมเข้ามาครับนี่ ก็ได้เป็นโค้ดกล่อง skin ปืนคุณผู้ชมครับถามว่าเอ้ยพี่ครับแล้วไหนครับโค้ด ice wall โค้ดดาบคาตานะสีดำที่พี่เอามาให้ดูในหน้าปกคุณผู้ชมอันนั้นเป็นโค้ดจากขวดเอสโคล่านะคุณผู้ชมครับก็ พี่หัวเราะอะไรพี่ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้คุณผู้ชมถามว่าเอ้ยพี่โกหกว่าพี่จะแจกไงแจกครับคุณผู้ชมแต่ว่าคือกิจกรรมมันจะมาเมื่อวันที่1มีนาคุณผู้ชมก็คือง่ายๆว่า ตอนเนี้ยคือถ้าน้องเอาโค้ดไปน้องก็เติมไม่ได้ครับก็คือจะเติมโค้ดได้วันที่1มีนาย้ำนะครับ1มีนานะคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่วันที่1มีนาจะมีกิจกรรม S Cola เข้ามานะคุณผู้ชมเนื่องจากว่า Free Fire X กับ S Cola นะครับสามารถเอาโค้ดมาเติมเพื่อลุ้นเป็น ice wall นะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นคาตานะสีดำนะคุณผู้ชมได้นะคุณผู้ชมเป็น ice wall ใหม่และคาตานะสีดำใหม่คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคุณผู้ชมคือวันที่1มีนาถ้าน้องสะดวกไปซื้อเอสมาเติมเองก็น้องก็ไปซื้อเอสมากินแล้วก็เอาโค้ดมาเติมคุณผู้ชมแต่น้องไม่สะดวกใช่ไหมน้องไม่ชอบซื้อเอสน้องไม่ชอบกินเอสอ่ะน้องรอรับโค้ดจากช่องพี่ได้เลยคือพี่แจกแน่นอนคุณผู้ชมพี่จะเปิดทำไมพี่ โอ้โหสายแจกกวนผมคุณผู้ชม นี่ท่านผู้ชมก็เปิดไปอันนี้เป็นโค้ด skin ปืนรายวันนะก็คือวันที่1มีนาจะมีกิจกรรมเข้ามา โดยที่เราจะต้องไปซื้อ S โคลาท่านผู้ชมตามที่เห็นในรูปเลยนะครับ เพื่อเอามาเติมท่านผู้ชมเอาโค้ดจากใต้ฝามาเติม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เป็นคือกล่องสุ่มไอวอลหรือว่าเป็นคาตานะท่านผู้ชมก็จะมีแบบว่ายังไงเดี๋ยวถึงเวลานั้นผมจะมาบอกอีกทีท่านผู้ชม แล้วก็นอกจากจะมาเติมให้ดูแล้ว ผมยังจะมีโค้ดมาแจกด้วยท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นกดไลค์กด subscribe และกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเดี๋ยววันที่พี่
บอกอีกทีด้วยเดี๋ยวเข้าใจผิดเราหยอกกันแล้วเนี่ย ไม่ใช่เราปั่นกัน
ปั่นครับท่านผู้ชมครับนี่ครับสายแจกมาปั่นผมจริงครับสายแจกบอกว่าไม่อยากให้ผมทำคลิปท่านผู้ชมโอ้โหดูสายแจกดิทำไมสายแจกเป็นคนเงี้ยท่านผู้ชม <laughs> ก็นะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะกดติดตามไว้1มีนาพี่จะเอาโค้ดไอวอลใหม่คาตานะใหม่มาแจกเป็นโค้ดจากขวดเอสเพราะว่าพี่กินทุกวันท่านผู้ชมคือเดี๋ยวพี่ซาอื้อยกลังเลย ก็อย่าลืมนะใครอยากได้โค้ดฟรีนะท่านผู้ชมไม่อยากเอาไปซื้อนะท่านผู้ชมก็ติดตามช่องผมไว้ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ก็กดติดตามไปแล้วกันไปแล้วบ๊ายบายท่านผู้ชมนี่ไปแล้ว